เอาเกมในครึ่งเวลาแรกครับสำหรับอาจื๋อกับทางด้านบุษยรัตน์ครับเป็นอาจื๋อได้เขียนลูกเล่นได้ก่อนครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ อยู่ในชุดสีเขียวเหมือนเดิมครับ โอ้นี้ตัวผู้เล่นก็ถือว่ามากันค่อนข้างจะฟูลทีมทีเดียวครับสำหรับอาจื๋อครับ ส่วนบุษยรัตน์วันนี้ก็ น่าจะ อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับตัวผู้เล่นครับ ก็ต้องมาดูครับนะวันนี้เจออาจื๋อครับ ต้องบอกว่าอาจื๋อผลงานก็ตามฟอร์มนี่ดีกว่าครับ ในอันดับตารางคะแนนครับ ส่วนบุษยรัตน์ตอนนี้ก็ <laughs> ช่วงหลังๆนี่ผลงานก็ drop ลงไปครับไม่เหมือนช่วงสตาร์ทฤดูกาลครับ ก็น่าจะดูครับมีการ เปลี่ยนแปลงแล้วครับสำหรับ แผนการเล่นครับสำหรับบุษยรัตน์ครับ โอ้โหแล้วจังหวะนี้ปากันยิงไกลครับแล้วแม่ผู้สาตูรับเข้าซองเลยครับ พุ่งไกลขึ้นหน้ามาเพชรมงทิ้งมาขวาครับแชมป์สะบัดให้ตรงกลางครับ ยังเป็นนัดสองครับแชมป์ บางอยู่แล้วย้อนกลับไปตั้งกันใหม่วันนี้ได้เพชรกลับมาครับทางด้านอาจือครับ เตยเตยโยกไม่ผ่านแล้วโดนสวนครับแทน แทนไปแล้วก็ต้องขวาครับ เปิดยัดมาแล้วโอ้โหจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ เปิดย้อนมาสอง ให้ย้อนมา ตูเปิดชันแลบแล้วเอาในไงนัดโอ้โหกระโดดลูกนี้ไปเสาสองไม่มีเพื่อนครับ โอ้จังหวะสุดท้ายนี่ต้องบอกว่าให้บอลนี่ลึกไปหน่อยครับ ไปตั้งเตะจากปากประตูเท่านั้นครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับ ย้อนมาทางซ้ายครับเต้ย เต้ยหลบไม่ออกครับวันนี้ตบขึ้นมานัดยิงซ้ายไม่ผ่านครับแล้วเตะทิ้งยิงสวนครับยังไม่ได้ครับมาเตะทิ้งครับ ยังเป็นบุษยรัตน์ครับช่วยกันเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับตรงนี้ยังไปยืนเกะกะได้ดีครับสำหรับกองหลังครับ โอ้แล้วมาดูครับฟรีคิกระยะอันตรายครับของบุษยรัตน์ครับ ทางขวาอยู่ที่บอลนี่เป็นนั้นแป๊มครับ กำแพงกี่คนครับสามหรือเปล่าครับ แล้วผู้รักษาประตูนี่เป็นนั้นนุ้ยครับวิ่งมาซัดโอ้โหลูกนี้ แม่นี่กะแบบเอาแรงเข้าว่าเลยครับ โอ้ซัดนี่ไม่ตรงกรอบครับหลุดไปเยอะทีเดียวครับ เป็นทางไหนครับ แหม นุ้ยนี่ เตะผิดจุดครับตางเตะใหม่ครับ เปิดข้ามฟ้ามาแชมป์ จากขวามาเล่นซ้ายแล้วครับแชมป์เอาเต้ยไปเล่นทางขวาครับ เพชรให้ออกมาทางขวาครับเต้ย ต่อมาที่ต๋องครับ เสาสองไม่ถึงครับดักได้เอาแล้วจะสวนกลับครับบุษยรัตน์ ดึงเข้าในมาแป๊มโอ้โหดีลูกนี้ง่ายเกินครับแม่ เอาแล้วเปิดข้ามาที่เต้ยครับยังได้ครับอาตุ๋ย ขอสั้นๆมาตั้งกันใหม่ครับสอง เพชร มองข้างในแล้วเพชรดูครับพาบอลขึ้นมาสูงครับเพชรนัด ยกลอดขาไม่ผ่านครับแม่ดักที่บอลแล้วดูจังหวะที่นัดไปถ่ายครับมาแล้วนะคล่อมบอลอยู่แล้วครับลูกนี้ครับ จังหวะบังนี่เรียกว่าเหลี่ยมนี่บังมิดเลยโอ้แล้วเจ็บด้วยหรือเปล่าแล้วจังหวะโดนไถมาเมื่อสักครู่โอ้โห อ่าเรียกว่านัดนี่พยายามจะแหย่ที่บอลแต่มันแหย่ไม่ถึงสักทีครับ ก็เป็นฟรีคิกขึ้นมาครับแต่ว่าเจ็บครับโอ้โหดูครับกองหลังเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลักของทีมเลยครับ ที่นอนเจ็บอยู่ครับ ก็จะได้เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ ทิ้งบอลลึกขึ้นมาแล้วก็โอ้โหแม่นุ้ย เป็นผู้รักษาประตูจำเป็นด้วยครับวันนี้ถอยตัวเองไปเป็นผู้รักษาประตูเพราะว่าไม่มีโกครับ เอาผู้เล่นไปเป็นโกสำหรับอาจือครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับเพชร เตย สอง เตยข้ามฟากจะให้แชมป์ไม่ผ่านครับ บอลตกมาเอ้าแล้วดูก็จังหวะที่เสียบอลให้กับทางด้านตู่ครับ ไม่ผ่านครับจากที่บอลสวยแล้วให้ขนาดเส้นครับ เจอกับเพชรครับ ข้ามมาทางขวาครับเพชร เตย ตกกลับมาตรงกลางครับตู่ วันนี้ไม่ ยังไม่มีทางด้านเติ้ลครับปกติตู่จะเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับแล้วให้เติ้ลมาเล่นเป็นมิดฟิลด์แต่ว่าวันนี้ขยับเอาตู่ขึ้นมาเล่นตรงกลางครับ แชมป์ นัด แชมป์อีกทีนึงไม่ผ่านครับ เอาให้ลูกนี้แป๊มตู่ครับที่บอล จังหวะสองเต้ย ยิงครับแล้วโอ้โหจะไขว้ครับตองไม่โดนครับลูกนี้ เออจังหวะจะไขว้ครับ ทิ้งยาวขึ้นมาทางซ้ายครับ ไม่ผ่านเต้ยเอ้าแล้วดูจังหวะนี้เสียบอลครับ แต่ไม่รอดครับแชมป์ไปดักบอลกลับมาได้แล้วดูครับเจอตามติดอยู่ เตะชันแลบแชมป์แล้วก็บอลสุดท้ายยังไม่ออกครับตองไปเก็บมาได้ตองเปิดครับนัดโอ้โหจับไม่อยู่ครับโอ้โหลูกนี้ เหมือนทำท่านี่เหมือนจะยิงนะว่าจังหวะนี้เลือกที่จะเปิดครับ โอ้แต่ว่าจังหวะสุดท้ายนี่นะเก็บบอลไม่อยู่ครับ โอ้โหเราไม่ผ่านแทนดูครับเก็บได้ครับบุษยรัตน์ทางซ้ายครับมีอยู่สองคนครับ ให้ตรงกลางมาเจอปรากฏติดเลยครับลูกนี้ เปิดยาวมาทางซ้ายสวยครับอ้าวแฟม แฟมใช้ความเร็วแล้วมือครับเต้ยโอ้โหจังหวะนี้ ความเร็วอาจจะไม่เป็นรองแต่ว่าจังหวะนี้ไปใช้มือช่วยครับ โอ้พอไปใช้มือช่วยในผู้ตัดสินมองอยู่แล้วครับตรงนั้นครับให้เป็นฟรีคิกทันทีครับ เอาแล้วครับมาดูครับฟรีคิก ระยะไม่ไกลครับแต่ว่า มุมมันเหลือน้อยครับเยื้องทางด้านซ้ายครับเยอะเลยครับ โอ้โหนี่กายิงครับเสาแรกยิงอีกทีนึงไปไหนครับแฟมโอ้โห ลูกนี้ซัดนี่เบิร์ดไปเยอะครับ เก็บได้ครับเพชร ดูครับค่อยๆเซตขึ้นมาครับอาจือ เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ แชมป์โยกครับแชมป์ ตั้งกันใหม่ครับเพชร ตู่กลับมาที่เพชรอีกทีครับ ให้ออกมาสองตู่ ขวามีเติ้ลอ่าไม่มีเต้ยจะให้ยังไม่ได้ครับยกมานัดเก็บไม่อยู่เหมือนกันแล้วโดนสวนครับ แปมเอ้าให้ไม่ผ่านเหมือนกันเตะทิ้งลูกนี้ไม่ดีแล้วดูครับทันทียิงแล้วไม่ตรงกรอบเอ้าแต่ผู้ตัดสินย้อนมาให้ฟาวล์ครับโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ครับบุษยรัตน์ ไปเข้าบอลช้าครับแล้วดูครับ โอ้โหแล้วจะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าข้างสนามครับ จะเปลี่ยนตัวคนแรกของเกมครับ เอาแล้วนั่นโบ๊ทลงได้ครับ ก็นี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกอีกคนหนึ่งครับของทางด้านอาจือครับ มาดูฟรีคิกของทางด้านอาจือก่อนนะจังหวะนี้ก็น่าสนใจเลยครับทางขวาครับ นอกกรอบเขตโทษเยื้องมาทางขวาครับ กำแพงสามครับบุษยรัตน์แล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับตู่โอ้โห นี่เรียกว่าใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับ ลูกนี้นี่ยังไม่ตรงกรอบครับมีแต่ความแรงอย่างเดียวทิศทางไม่มาด้วยครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับ โบ๊ท เปิดยาวขึ้นมาแล้วก็โอ้โหลูกนี้รับเข้าซองหนึบเลยครับ ถึงยาวสวนเลยครับ เต้ยด่ากลับมาได้ครับตู่ เต้ยให้มาสองจับบอลแรกไม่ดีแต่ดูแล้วยิงเอาโหแล้วดูเอาดู ว่าลูกนี้ปัดแบบโอ้โห ไม่ธรรมดาครับโอ้โหจังหวะนี้ super save เลยครับบอลมานี่พุ่งเป็นจรวดแล้วก็ปัดนี่โอ้โห อยู่เลยครับ โอ้ยิงดีแล้วด้วยครับต๋องครับแต่ว่ามันไม่เป็นประตูครับ บุษยรัตน์ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีจังหวะจังๆเหมือนกันครับเป็นนั้น อาจือนี่มีโอกาสเยอะกว่าครับ เปิดยาวขึ้นมาไม่ผ่านครับมาดักบอลทิ้งออกข้างแล้วลูกนี้ครับบุษยรัตน์แล้วจะขอเป็นตัวครับผู้ตัดสิน จะเปลี่ยนแทนออกครับ ไทยครับ ให้มาสองไหลมาตู่เอ้าแล้วเป็นเพชรครับโอ้โหวิ่งมากดลูกนี้อ่าไม่ตรงกรอบครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับ ให้ออกมาทางซ้ายครับบุษยรัตน์ ทำชิ่งกันลูกนี้แล้วเอาแตะลอดขามาได้แต่ว่าไม่ผ่านแล้วโบ๊ทเอาแล้วสวนกลับครับ ให้ออกมาโอ้โหไม่ถึงตัวครับแล้วดูสวนกลับมา ให้ไม่ทะลุครับน่าจะให้ฟังข้างหน้าครับ บอลนี่ยังมาไม่ถึงครับ บอลอยู่ที่เพชรเพชรเข้าในเอ้าแล้วเสียครับแต่ว่าจังหวะสุดท้ายตามพี่บอลครับไหลหลังมานุ้ย นุ้ยยกขึ้นมาข้างหน้าครับทางซ้ายครับโบ๊ท ดูครับโบ๊ทแม่เท้าซ้ายธรรมชาติเลยครับโบ๊ท โอ้ยังโชว์ฟอร์มไม่ออกครับลงมาปกตินี่เป็นทีเด็ดเลยครับ เกมที่แล้วนี่หลบสามหลบสี่เข้าไปยิงครับทางด้านโบ๊ท สลับทางด้านอาจุยเราได้ทุ่มครับบุษยรัตน์ ไปทิ้งเลยครับ ดูครับนัด ไถมาเจอสองสามคนเอ้าแล้วดูยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับตู่ อ่าผู้ตัดสินชี้เป็นตั้งเตะครับผู้จังหวะตู่ยิงไปแล้วครับถ้าตรงกรอบนี่หายเลยครับ โอ้ยผู้สาตูต้องชมครับนี่ออกมาปิดมุมได้เร็วแล้วทำให้มุมยิงมันเหลือน้อยครับจังหวะสุดท้ายเกือบโดนแล้วครับจังหวะไปประกบทางด้านซ้ายมีสองคนครับแล้วเอาไม่อยู่ครับโอ้โหไหลมานี่เป็นตู่แล้ววิ่งสอดขึ้นมายิงตามน้ำครับ โอ้โหนี่เกือบได้ครับ เปิดมาเอ้าแล้วส่งโดนค้างครับโอ้โห ลูกนี้นุ้ยครับแม่ผู้สาประตูจำเป็นครับจังหวะนี้กระโดดไม่ถึงครับ บอลตกใส่คานครับโอ้โหนี่เกือบเป็นประตูครับถ้าโดนคานล่างนี่มีโอกาสเป็นประตูสูงเลยครับ โอ้โห บอลบอมยาวของหน้าบุษยรัตน์นี่ถือว่าได้ลุ้นเลยครับอ่าลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบเหมือนกันครับ โอ้โหดูครับไม่ธรรมดา จังหวะเปิดของเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ถือว่าเป็นวันที่เปิดได้ค่อนข้างจะอันตรายอยู่แล้วครับ แล้วตอนนี้เปลี่ยนเอาเติ้ลลงมาบ้างครับถอดตัวไว้ครับอ่า ทิ้งยาวโอ้โหมาอีกแล้วครับแล้วดูครับ ต้องชกทิ้งครับลูกนี้ ผู้ตัดสินชี้เป็นตั้งเตะขึ้นมาครับโดนหัวบุษยรัตน์ครับโอ้โห อ่าตั้งเตะขึ้นมาครับ อาตุ๋ย เป็นสั้นครับ เตย เตยเข้าในมาแล้วดูครับจังหวะนี้ไปต่อทางซ้ายได้ครับสอง สองย้อนครับเตย เตยต้องกลับมาเพชร ยิงครับฉลับจังหวะสองยังเป็นขอตีครับเพชร นัดจับแรกไม่ค่อยดีกระดกมาโบส ล็อกเข้าในมาเจอสองลูกนี้เตะทิ้งครับโอ้โห แล้วผู้ตัดสินชี้เป็นฟรีคิกก่อนครับโอ้โหลูกนี้ครับ ก่อนจะเข้ากรอบเขตโทษครับน่าจังหวะไปสะกิดข้อเท้านิดหนึ่งครับ โอ้โบสนี่ถือว่าเท้าซ้ายธรรมชาติเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ ทำท่าจะไปทางขวาครับแล้วตกเข้าซ้ายครับ โอ้นี่ถ้าเกิด ไม่ได้โดนสะกิดเนี่ยมีโอกาสที่จะยิงจ่าๆเลยครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิก ไหลครับแล้วเอายิงโอ้โห เหมือนมันไหลผิดจุดไปหน่อยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เอาแล้วหลุดเดียวแล้วตอนนี้ยิงแล้วไม่เป็นประตูโอ้โหนี่ครับบุษยรัตน์จังหวะเบียดตัวต่อตัวเอาชนะไปได้ครับหลุดเดียวเข้ามายิงไม่ผ่านครับ โอ้ที่ลุยขึ้นมาที่เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟครับบุษยรัตน์ไม่ได้ประตูขึ้นนำครับโอ้โหเมื่อสักครู่นี่โอกาสทองครับ โอ้เปิดไม่ดีครับแฟมอ่า ย้อนมาตั้งกันใหม่ครับ เพชร ให้ทางซ้ายออกมาดูครับเตย เตยโยกแล้วเปลี่ยนทางขวาจับแล้วยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ครับสองครับทีเด็ดเลยครับมาจุ๋ยขึ้นนำแล้วครับ โอ้จังหวะแบ็คขวาเอาแบ็คซ้ายของทางด้านบุษยรัตน์ไปไหนครับโอ้โหปล่อยให้สองครับ หลุดมาแบบนี้ล่อเป้ากับผู้สาตูครับหมดสิทธิ์เลยครับ โอ้โหผู้สาตูนี่รออยู่แล้วครับ โอ้ดูครับโดนจนได้ครับนะบุษยรัตน์ แล้วมาจากทางด้านสองครับ จับแรกบอลลงแล้วพอบอลตกจริงๆสวนเลยครับโอ้เสาแรกครับ ขึ้นนำแล้วครับหนึ่งศูนย์ครับ ตอนนี้เอาพี่มัดลงมาครับสำหรับอาจุ๋ย ย้อนมา เปิดให้ตามช่องแล้วบอลอยู่เท้าโอ้โหแม่ฉลับครับลูกนี้ครับ โอ้ผู้ตัดสินให้เตะมุมด้วยครับสำหรับอาจุ๋ยยกไปเสาสอง เอายิงไม่โดนครับสอง กระดกขึ้นหน้ามาพี่มัดเก็บได้ครับ กลับมาตั้งกันใหม่ที่เพชรครับ เหลือประมาณนาทีเศษครับเกมในครึ่งเวลาแรก อ้าวแล้วปาล์มที่บอลครับลูกนี้ ให้ออกมาทางซ้ายครับ แม่จ่ายไม่ดีครับเติร์ด เติร์ดมองครับ ให้ออกมา สอง โบทโบท ยังได้อยู่สองโอ้โหแล้วผู้ตัดสินย้อนครับ จังหวะโบทอีกแล้วครับนะไปดักเท้าขวาออกเท้าซ้ายครับ โอ้โบทนี่ถือว่าคล่องทีเดียวครับ เรียกฟรีคิกให้กับทีมได้ค่อนข้างบ่อยครับจังหวะจะหยุดเกมต้องตัดครับ แล้วมาดูครับฟรีคิกของทางด้าน โอ้ฟรีคิกของอาจือครับที่บอลนี่เป็นเติ้ลครับคนเดียวเลยครับ กำแพงครับสามสองคนหรือสามครับสามครับ ยิงครับไม่ผ่านกำแพงครับตอนนี้ สมัติ โบส จะให้นับไม่ผ่าน แล้วดูสวนกลับครับแหมจังหวะนี้ให้ไม่ดีครับอาจือดักกลับมาได้ที่วัดทางขวา จับลงแล้วเปิดหักมาเสาแรกลูกนี้ยิงอีกทีโอ้โหโบสหน้าเท้าขวาครับข้างไม่ถนัดครับ จังหวะเมื่อกี้นี่ถ้าเท้าซ้ายนี่น่าจะได้ลุ้นครับ และเล่นเร็วครับ ตัดในมา ฉลับแล้วดูแล้วจังหวะสุดท้ายเพชรดึงครับ ไอ้มาพี่มัด โบท โบทล็อกเข้าในแล้วตัดมาสอง โอ้โหต่อให้เติ้ลลูกนี้ไม่แม่นครับ ไปได้ครับทางขวาครับ แต่มาคนเดียวก็จังหวะนี้เปิดห่างมาไม่มีเพื่อนเลยครับ ถ้าบุษยัตจังหวะเติมเกมนี้เติมกันน้อยครับ เอาแล้วดูให้บอลลูกนี้ โอ้ไม่รู้กันครับ เป็นตั้งเตะขึ้นมาจากปากประตูครับ เวลาจริงในตอนนี้หมดแล้วครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ชกทิ้งครับตรงนี้ กระโดดมาพี่มัดถึงก่อนครับแหมแล้วนับช้าครับตัวนี้เอายังถึงครับตกมาตรงกลางสองคน พี่มัดเอาจับแรกไม่ดีก็ต้องย้อน เติ้ลยิงครับฉลับบอลยังอยู่พี่มัดเอาแล้วตูจับลูกนี้ยังได้อยู่ พี่มัด นัดเข้าในเจอซ้อนลูกนี้เตะทิ้งครับเป็นเตะมุมครับ ให้มาเอ้าแล้วดูแปะโอ้โหตองครับย้อนมาเพชร ล็อกเข้าซ้ายดึงอีกทีหนึ่งหลบสองไม่ผ่านแล้วดูจังหวะสวนก็สามคน โอ้แต่เอาไปซ้ายครับ ดูแล้วจังหวะนี้ไปต่อบังแล้วล็อกเข้าในมายิงโอ้โหไม่ผ่าน จังหวะสองโอ้โหเรียบดีด้วยครับดูว่าบุษยรัตน์สามคน ยิงครับแล้วโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับมา โอ้ลูกนี้ก็ถือว่ายัง ไม่เป็นประตูครับบุษยรัตน์ครับ โป่งทิ้งมาตอนนี้เวลาจริงยังหมดไปสักพักแล้วด้วยครับโอ้โหอยู่ในช่วงท้ายเกมเกือบได้ครับเมื่อสักครู่ โอนสั้นเลยครับ สี แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับ